สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะสาธิตฟีเจอร์ใหม่ของ ChatGPT นะคะ ก็คือ ChatGPT 4o with Canva นะคะ ก็สำหรับผู้ที่ใช้ ChatGPT Pro นะคะ เราก็กดเข้ามาใน ChatGPT นะคะ เลือกตรง drop ตรงนี้นะคะ เพื่อจะเลือกตอนแรกเราอาจจะเป็น GPT 4o อย่างนี้นะคะ ตัวฟังก์ชันใหม่ก็คือ GPT 4o with Canvas นี้นะคะ ซึ่งฟีเจอร์นี้จะทำงานอย่างไร เดี๋ยวเราลองมาสาธิตให้ดูด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ จะสาธิตว่าเราจะลองนำฟังก์ชันใหม่นี้มาทำการทำ literature review นะคะ ก็อันนี้คำสั่งบอกว่าให้ช่วยเขียน 30 effective prompt นะคะสำหรับช่วยเรื่องของ literature review นะคะ เราก็ให้ตัว AI เนี่ยค่ะช่วยสร้าง prompt ให้กับเราด้วยกันนะคะคำสั่งก็คือในตัว ChatGPT 4o with Canvas นะคะ ก็จะมีหน้าจอที่เป็นด้านขวา ก็คือเป็น output แล้วก็ด้านซ้ายก็คือเป็น prompt ที่เราสั่งนะคะ เช่นเราบอกให้เขาช่วยเขียน 30 prompt นะคะ ChatGPT ก็จะตอบเราว่าโอเค ได้ทำสิ่งที่สั่งไว้เรียบร้อย ด้านขวามือนี้ก็เลยแสดงออกมานะคะ เช่น prompt ที่เกี่ยวกับ literature review นะคะ ให้ identify เรื่องของ theoretical framework นะคะ หรือว่า major debate ในเรื่องดังกล่าวนะคะ หรือว่าอยากทำความเข้าใจคอนเซปต์ที่ผ่านมานะคะ เราก็จะนำ prompt ตรงนี้นะคะมาใช้ต่อ โดยเราก็เลยได้ Copy prompt ต่างๆ นี้นะคะ มาไว้ในฝั่ง Notepad นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองทำ literature review ด้วยกันนะคะ ตัวอย่างหัวข้อวิจัยในวันนี้ค่ะ ก็คือเป็นอันนี้เป็นงานวิจัยที่ตีพิมพ์แล้วนะคะของเราเอง ก็เรามาเริ่มต้นแชทในช่องใหม่นะคะ ใช้แชทใหม่ แล้วก็เลือก ChatGPT 4o with Canvas สมมุติว่าเราจะทำ Write a literature review นะคะ วันนี้ขอสาธิตเป็นภาษาอังกฤษเพื่อให้การทำงานนั้นเปิดประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ Write a literature นะคะ review on topic ค่ะ เราลองให้เขาร่างดูนะคะ นี่ค่ะ เราก็พอทำงานบน ChatGPT 4o Canvas นะคะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นในการคิด literature review ในเรื่องที่อยากจะทำวิจัยอะค่ะ เราลองดูด้วยกันนะคะ เช่นตรงนี้นะ เราบอกว่าให้ช่วยเขียน literature review เขาก็บอกว่าเขาก็รีวิวไฮไลท์สิ่งที่สำคัญที่เขาพบในเรื่องวิจัยหัวข้อของเรานะคะ ก็บอกว่ามาดูผลงานด้วยกัน นะคะเขาก็ลอง draft แต่แนะนำว่านี้เป็นการเรื่องของ brainstorm idea นะคะ แล้วเราต้องไปทำ literature review แบบเต็มรูปแบบอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าจะเป็น draft แรก ๆ นะคะ ที่ทำให้เรารีวิวได้เร็วขึ้น อย่างเช่นเขาเลยบอกว่าเรื่องของเราเนี่ยนะคะ factor ที่มีผลต่อ passion นะคะของแพทย์ในช่วงโควิดเนาะเขาก็ลองร่างมาให้ว่ามีเรื่องของ organizational support แล้วก็ leadership เรื่องของ resilience นะคะ coping เรื่องของ work life balance เขาก็ช่วยตั้งมาให้พร้อมกับ reference นะคะ อันนี้ก็คือหัวข้อที่ ChatGPT ลอง draft ให้เรานะคะ โดยที่ฟังก์ชันตรงนี้ค่ะตัว ChatGPT 4o with Canvas นะคะ ก็จะมีฟังก์ชันทางด้านขวามือนี้นะคะ ตรงแนะนำการแก้ไขเราลองกดไปดูนะคะ นี่ค่ะ พอเราแนะนำการแก้ไขนะคะ เขาก็จะทำการแนะนำนะคะ บอกว่าได้เพิ่มไปแล้ว 5 ความคิดเห็นนะคะ ในงานที่ draft นี้นะคะ นี่นะคะ ในหัวข้อที่ 1 นะคะ เช่น เราลองกดเข้ามาดู บอกว่าควรจะ specify นะคะ เรื่องของ unique challenge นะ ถ้าเราโอเคเราก็กดว่าใช้ไปเรียบร้อย ในสิ่งที่เขา suggest เนาะเขาก็จะช่วยเสริมเข้ามาเนาะว่าwriting อันเนี้ยนะคะ ก็ควรแก้ไขอย่างไร ในจุดที่ 2 โอ้ เราอ่านนะ เขาแนะนำว่าควรจะ mention ถึง specific leadership ที่เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งหัวข้อนี้ที่เราสนใจ ใช้เลยนะคะ เขาก็จะ suggest มาให้ อันนี้ก็คือเป็นฟังก์ชันเรื่องของการแนะนำการเขียนนะคะ ตัวแรก ในส่วนที่ 2 นี้นะคะ ก็คือเรื่องของการปรับความยาวนะคะ เช่น ถ้าเรามีตัวนี้นะคะ เราก็อาจจะไฮไลท์ไว้ แล้วก็เลือกตรงการปรับความยาว ถ้าเลื่อนขึ้นมานะคะ ก็คือทำให้ความยาวเพิ่มขึ้นนะคะ ลองกดดู เดี๋ยวเขาก็จะพยายามขยายตรงนี้นะคะ ให้ยาวขึ้น การทำให้สั้นลงก็เช่นเดียวกัน ตรงนี้เราสามารถ interaction นะคะ ไฮไลท์ แล้วก็กดเลือกความยาว ทำให้สั้นลงมาอย่างนี้ได้ กดลูกศรปุ๊บนะคะ ก็คือ interaction กับ output ของเราตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็จะทำให้กระชับขึ้น ในโหมดต่อมานะคะ เรื่องของระดับการอ่านนะคะ เช่น พารากราฟเดิมของเรานะคะ แล้วเราไฮไลท์เสร็จมาเลือกระดับการอ่าน บอกว่าถ้าอยากให้เป็นถ้อยคำที่ซับซ้อนระดับบัณฑิตวิทยาลัยเลยนะคะ ยากขึ้นอ่านเข้าใจซับซ้อนเหมือนระดับปริญญาโทปริญญาเอก อันนี้นะคะ เขาก็จะเปลี่ยนถ้อยคำให้เป็นถ้อยคำที่ซับซ้อน ถ้าเราบอกว่าขอเป็นแบบที่เข้าใจง่ายนะคะ ไฮไลท์เสร็จเลือกระดับการอ่าน แล้วก็เลื่อนลงมา อ้าว ระดับแบบว่ามัธยมต้นเข้าใจง่ายได้ไหม เขาก็จะเขียนใหม่ให้ตรงนี้อ่านเข้าใจง่ายไม่ซับซ้อน นี่นะคะ ก็คือการปรับความยากง่าย ต่อมานะคะก็คือเรื่องของการขัดเกลานะคะ เช่น พารากราฟนี้นะคะ เราอยากให้เขาช่วยขัดเกลาให้หน่อยนึงนะคะ ว่าให้มันสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น เขาก็จะช่วยขัดเกลาให้ดีงามมากขึ้นนะคะ และตัวนี้เป็นสิ่งที่ทำไปบอกว่าเขา add ตรง Final Polish ขึ้นมานะคะ เรื่องของ Grammar เรื่องของ Consistency นะคะ ก็ตรงนี้ ในส่วนต่อไปนะคะ เพิ่ม Emoji หลายๆคนรู้จัก Emoji เนาะ เช่น สมมุติเราเป็นถ้อยคำที่เราจะไปโพสต์ใน Facebook อะค่ะ เราก็กดตรงนี้ เพิ่ม Emoji เขาก็จะให้เสริม Emoji เข้ามาในถ้อยคำของเรานะคะ นี่ค่ะ ได้ Emoji ขึ้นมาแล้ว สมมุติเราไฮไลท์เสร็จแล้วเราบอกให้สามารถจะกดคุยกับ ChatGPT ได้นะคะ ลองดูว่าพอเราไฮไลท์เสร็จเนาะ เขาบอกว่าเราลองสั่งดูนะคะ remove บอกว่าเยอะเกินไปนะคะ remove emoji ลองดูว่าเป็นอย่างไรเอา emoji ออกไปเรียบร้อยนะคะ หรือว่าเราอาจจะบอกว่าขอ emoji แค่ 1-2 อันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นฟังก์ชัน ต่อมาเราลองสาธิตเพิ่มเติมนะคะ ในการทำ literature review ใน draft แรกที่เขา draft มาให้นะคะ ตรงนี้หัวข้อวิจัยของเรานะคะ บอกว่าช่วย generate a list of งาน seminal work ที่สำคัญในหัวข้อนี้นะคะ เราก็ได้ copy หัวข้อที่เราสนใจเอาไว้นะคะ ลองดูว่าการทำงานร่วมกันนะคะ กับตัว ChatGPT with Canva ตัวใหม่นี้เป็นอย่างไร บอกว่าช่วย list งานที่สำคัญ งานที่ต้องพูดถึงเลยนะ ในการที่จะทำงานวิจัยเรื่องนี้ ซึ่งอันนี้เขา list seminal work ให้นะคะ ก็คืองานที่ไม่พูดไม่ได้แล้วนะคะ เจ้าพ่อทางด้านนี้เขากล่าวไว้อย่างไร ซึ่งจากการที่เราทำวิจัยทางด้านนี้ค่ะ พบว่าแต่ละคนในนี้ค่ะ เขาก็จะเป็นเจ้าพ่อทางด้านนี้ทั้งนั้นเลยนะคะ เรื่องของ passion เราก็สามารถจะไปติดตามอ่านได้เนาะ เช่น Daisy กับ Ryan เนี่ยเขาก็จะพูดถึงเรื่องของ self determination theory นะคะ ก็ถูกต้องนะคะ อันนี้ก็คือเป็น seminal work แต่ยังไงเราลองไปตรวจสอบ double check กันอีกทีนะคะ ต่อมานะคะ ลองบอกว่าช่วยบอก foundation theory ให้หน่อยนะคะ ว่าจะทำเรื่องของเราเรื่องนี้นะคะ work passion มันจะมี เราลองบอกเขาว่าช่วย add นะคะ เขาก็จะ add นะคะ add เข้ามาในฝั่งด้านขวามือของเราได้ prompt อยู่ทางซ้ายนะคะ บอกช่วย add มาให้หน่อย เราจับตาดูด้วยกันนะคะ ช่วย add foundation theory นะคะ ที่สำคัญให้หน่อย เมื่อกี้เป็น seminal work นะคะ นี่ค่ะหัวข้อนี้ ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับ work passion ถูกต้องเลยนะคะ มี self determination theory ของ Deci กับ Ryan มี Job Demand Resource Model ของ Becker นะคะ นี่ก็ถูกต้องเขาบอกเขาได้ add หัวข้อนี้มาให้เราแล้ว Dualistic Model ของ Vollering นี่ก็ถูกต้องนะคะ พวกนี้เนี่ยเป็นคนที่สำคัญนะ หรือว่า Social Cognitive Theory ของ Bandura นะคะ ก็ถูก add เข้ามาให้เราแล้ว ตัวอย่างต่อมานะคะ บอกว่าช่วย summarize different thematic area ที่จะพบนะคะ ในหัวข้อของเรานะคะ บอกให้เขาช่วย add นะคะ summarize เรื่องของ thematic area ที่เกี่ยวข้องนะคะ ว่าเอ๊ะ work passion เขาควรมีธีมมีอะไรบ้างนะคะ เราลองดูผลงานนะ เมื่อกี้เรื่องของเจ้าพ่อทฤษฎี ทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง summarize thematic area ที่เกี่ยวข้องแล้วนะคะ ว่าคุณจะทำเรื่องนี้คุณต้องอ่านเรื่อง work life balance เรื่องของ organization support นะคะ ก็คือนั่นนะคะ ก็คือ add ธีมที่สำคัญที่ควรจะเป็นหัวข้อที่เกี่ยวข้อง แล้วก็นอกจากนี้นะคะ เราบอกว่า ช่วยลองดูหัวข้อนี้นะคะ ให้ add conceptual map ดูด้วยกันว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ นี่ค่ะ ลองให้ขอ add conceptual map นะคะ ตรงนี้ด้านซ้ายกำลังทำงาน รอการประมวลผลนะคะ กำลังประมวลอยู่ แก้ไขแล้ว 1 จุด เขาได้เพิ่ม conceptual map section ลงไปนะคะ ลองหาดูด้วยกันนะคะปึ๊บ Seminal work เรื่องของ theory conceptual map ว่าเรื่องของ work passion เนี่ยจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรบ้าง organization support นะคะ ควรจะมีโมเดลอะไรนะคะ เรื่องของ theory หรือมีโมเดลอะไรที่ควรเกี่ยวข้อง ต่อมานะคะ อาจจะให้ identify gap มาเลยนะคะ ให้ช่วย add identify gap ในเรื่องของ นี่ค่ะ ว่าเรื่องที่เราสนใจนั้นเขาค้นพบ gap อะไรบ้างนะคะ ให้ช่วย add มาในงานของเรา Canvas ตัวนี้นิดนึงนะคะ นี่ค่ะหัวข้อ identify gap ที่เกิดขึ้นนะคะ บอกว่ายังขาดเรื่องของ longitudinal study เนาะ อันนี้ก็คือลองยกตัวอย่างว่างานต่างๆเนี่ย ยังขาดอะไรที่ต้องเพิ่มนะคะ gap ที่เกิดขึ้น แล้วก็ดูซิว่ามี common gap อะไรเพิ่มเติม มี common gap อะไรนะคะ เราบอกว่า add the common gap นะคะ ระหว่างการศึกษาต่างๆ ในเรื่องของ work passion นี่ค่ะ ให้เขาช่วย add section ลองดูว่า add new section เรื่องของ common gap นะคะ ว่าจะออกมาเป็นอย่างไร เขาก็เลยเสริมเข้ามาให้เนาะ common gap นะคะ ที่เขาพูดถึงเนาะว่างานวิจัยต่างๆนี้มีแกปอย่างไรบ้างนะคะ เราก็ช่วยสมมุติตัวนี้รู้สึกสั้นเกินไปนะคะ เราก็บอกว่าไฮไลท์ไว้แล้วเราบอกก็ได้นะ สมมุติตรงนี้บอกว่าให้ identify gap นะคะ เรื่องของ work passion เราก็บอกให้เขาคำสั่งว่าไฮไลท์เสร็จ แล้วก็บอกให้การทำงานให้ทำอะไร explain นะคะ ลองดูกันว่าขอ 200 word ได้ไหมคะ โอเค ลองดูนะคะ ว่าให้ช่วยอธิบายเพิ่มเติมนะคะ Identify gap เราก็อาจจะบอกว่าช่วยนะคะ add a paragraph นะคะ ลองดูด้วยกัน นี่ค่ะ บอกว่าให้ช่วยเสริม paragraph หนึ่งนะคะ ที่พูดถึง Research Gap ที่ค้นพบนะคะ เขาก็เลยเพิ่มเติมมาให้เราเมื่อกี้นะคะ แล้วก็นี่อะไรลองอ่านดูสิ อันนี้พูดถึงว่าควรจะก็มีคำแนะนำเนาะ ถ้าเราสนใจเราก็กดใช้ได้ แล้วก็อันนี้ที่น่าสนใจอีกอันนึงนะคะ เช่น ให้ช่วยเขียนไทม์ไลน์นะคะ การพัฒนาความรู้ในเรื่องนี้นะคะ ให้ add เราลองเอา cursor มาวางข้างล่างกันดูนะคะ Add a timeline นะคะ ในเรื่องของ Work Passion นะคะ ว่าเขาศึกษาอะไรกันบ้างในเรื่องนี้นะคะ ในช่วง 20 ปีที่ผ่านมา ลองดูด้วยกันนะคะ เขา add timeline ของ Summarize Key Finding ลองมาหากันดูนะคะ เมื่อกี้ที่เราให้ Identify Gap เดี๋ยวจะลองหา timeline เมื่อกี้ดู Foundation Theory Summarize นะคะ Conceptual Map Introduction นะคะ Identify Gap เราขอเขาช่วย Add a paragraph นะคะ ลองดูผลงานว่า add ไว้ในส่วนไหนนะคะ สมมุติว่านะคะ นี่ค่ะ เราก็ค่อยๆทำนะคะ interaction กับเขาไปตรงนี้นะคะ แล้วก็เราสามารถเพิ่มขึ้นมาตรงนี้ได้ด้วยว่า ลองดูตรงนี้นะคะ Section ที่เพิ่มเข้ามา ตรงนี้ที่เราขอว่าขอ paragraph ที่เป็นเรื่องของ ไทม์ไลน์นะคะ ปึ๊บ นี่ค่ะ เขาก็จะให้ไทม์ไลน์มาว่าในช่วง 20 ปีที่ผ่านมานะคะ เราลองหาก่อนนะคะ ไทม์ไลน์ของเรา บอกว่าเมื่อกี้มีการเพิ่มไทม์ไลน์นะคะของการศึกษา Work Passion ในช่วงที่ผ่านมาด้วยนะคะ ซึ่งทุกท่านเนี่ยสามารถลองนำไปทำค่อยๆเติมข้อมูลคำสั่ง prompt ทางด้านนี้ แล้วก็ดูการแก้ไขเนาะ แล้วก็ในส่วน Output ทางด้านขวาเนี่ยค่ะ เราก็สามารถจะให้เขาใช้ฟังก์ชันทั้ง 5 อย่างนี้ที่เราได้มาด้วยได้นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมี suggestion ต่างๆ เนาะที่เราจะเข้ามาเติมได้ บอกว่าช่วย clarify อ่ะก็กดใช้ เขาก็จะทำ clarify ให้นะคะเนี่ยก็เป็นจุดที่เราสามารถจะ interaction แล้วก็ปรับแก้กับข้อมูลของเรานะคะ โดยสรุปในวันนี้เนี่ยเราก็ได้สาธิตการใช้ ChatGPT 4o with Canva นะคะ ที่มีฟังก์ชันใหม่ มีตัว Canvas ทางด้านขวา มี prompt ทางด้านซ้าย มีเครื่องมือใหม่ๆ แล้วเราสามารถ interaction ต่างๆ ได้มากยิ่งขึ้น ก็หวังว่าจะทำให้ทุกท่านทำวิจัยอย่างมีความสุขและมี passion นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ